ช่วงนี้อากาศหนาวทำให้คนเหงา ใครที่กำลังเหงาอยู่ครับ ร้านเรายินดีต้อนรับสำหรับร้าน Mellow ครับ ไม่ไกลครับ อยู่ใจกลางเมืองใกล้ๆหนองประจักษ์ ซอยเดียวกับยูโซเทลฮะ ช่วงนี้มีกิจกรรมถ้าใครหนาวเราจะมีเตาถ่านอยู่กลางร้านเลยฮะ เราจะมี Mellow ให้ไปย่างครับ แล้วก็จะมีข้าวจี่ให้ด้วยสำหรับใครที่เหงาหรือใครที่เศร้ากิจกรรมเรามีครับ ทั้งอาหารอร่อยครับ เด็กเสิร์ฟน่ารัก ดนตรีเพราะบรรยากาศสไตล์แคมปิ้งในช่วงกลางคืนครับผม ดูแลกันยาวๆกันไปเลยในช่วงนี้ ใครที่หนาวอย่าลืมมานะ สาวๆร้านนี้น่ารักรับประกันครับผม ถ้าไปถึงหรือว่าอยากจะไปจริงๆเนี่ย ปักหมุดได้เลยครับ ร้าน Mellow Club ครับ บรรยากาศสไตล์แคมปิ้ง จากที่เหงาๆอาจจะได้เมาและได้ความสุขกลับบ้านไปด้วยนะ ดนตรีก็สไตล์กันเองครับ เพลง 90 เพลงหมอลำซิ่ง เพลงแบบไหนได้หมดมีค็อกเทลให้ด้วยฮะ ต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ครบเครื่องจริงๆ จำไว้ให้ขึ้นใจครับ Mellow Club จุดทำลายตับของฮิปสเตอร์